สวัสดีครับ วันนี้อนันต์โตโต้คาร์นะครับผมจะพามาชมกับโซนเปิดใหม่ของทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นั่นก็คือโซนรถตู้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นนะ Toyota Majesty นะครับผมหรือว่าจะเป็นตัว commuter สองจุดแปด รถตู้ Hiace commuter Ventury หรือว่าจะเป็นรถต่างๆนะครับผมที่เป็นสไตล์รถตู้เรามีให้ครบเลยครับ ที่สำคัญนะครับผมเรายังมีกับแคมเปญสุดพิเศษนะครับผมรอทุกท่านอยู่ไม่ว่าจะเป็นนะ ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า ตลอดอายุสัญญา หรือผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ เดือน หรือออกรถได้ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว และที่สำคัญเลยไม่ต้องกังวลใจเลยนะครับผมกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการจากบริษัทฟิตแมนบริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น มอบให้กับทุกท่านที่โตโต้คาร์ครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆ และโปรโมชั่นดีๆ พร้อมกับอัปเดตสต็อกจากทางโตโต้คาร์อย่าลืมกดติดตาม Facebook และช่องทาง TikTok ของโตโต้คาร์เรามีไลฟ์สดทุกวันเพื่อมารับโปรโมชั่นดีๆ กับทางโตโต้คาร์ครับ
พกแค่บัตรประชาชนใบเดียวแล้วเลี้ยวก็มาที่โตออโต้คาร์